ยายมาเป่า แล้วพอดีเปิดให้อาจารย์ดูอาจารย์บอกว่าอู้แพ้วัคซีนนี่
อืม
ก็เลยไปนั่งเป่าด้วยเลย ทีแรกไม่ได้ตั้งใจมาเป่าเลย เพราะว่าไปหาหมอน่ะ หมอบอกว่าเป็นสิว
เป็นสิว
ใช่ค่ะ เป็นสิวแล้วก็บอกว่าจะเป็นหนุ่มอะค่ะ ก็เลยเหมือนว่า
อืม
รูขุมขนน่ะ มันอุดตัน แล้วมันก็จะเป็น
อืม
อันนี้หมอก็เลยให้ยามาพอกินยาขึ้นเยอะกว่าเดิมเลย
อืม
แม่ก็เลยให้หยุดเลยตื่นเช้ามาเป็นวันเสาร์พอดีก็เลยพายายมาเป่า พอดีอาจารย์เห็นอาจารย์เห็นก็เลยดูก็เลยเปิดให้อาจารย์ดูอาจารย์บอกว่า ต้องเป็นแพ้วัคซีนก็เลยมาเป่า พออาจารย์ก็ให้ถอดเสื้อเลย อาจารย์ก็เป่าให้ พอสัมภาษณ์เขาก็บอกว่ารู้สึกยังไงเขาบอกว่าร้อนร้อนในตัวเลยเขาบอกแต่ก่อนเพราะงั้นเขาถอดเสื้อแล้วลมก็พัดเย็นนะทุกคนก็ไม่มีอาการร้อนแต่เขาบอกเขาร้อนในตัวแล้วก็เหมือนจะอ้วกเหมือนจะอ้วกออกมา
อืม อืม
บัดนี้ เขาก็กลับบ้าน พอดีมาพอมีคนหนึ่งเขาเอาแป้งมาให้อาจารย์ปลุกเสกให้เขาก็เลยให้แป้งไปกระป๋องหนึ่งเขาก็ไปทาตื่นเช้ามามันตกสะเก็ดเลยค่ะ มันแห้งเลยค่ะ
มันแห้งเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่มันเห็นเลยว่ามันต่างจากปกติแดงถ้าเอามือลูบเนี้ยมันจะเป็นเหมือนหนามบัวนะคะเป็นตุ่มตุ่มตุ่มลูบจะเป็นตุ่ม
อืมอืมอืม
เจ็บมือเลยค่ะพอตื่นเช้ามามันจะแห้งเป็นสะเก็ดสะเก็ด
ก็คือ
ก็มาอีกรอบหนึ่ง
เข้ามาอีกรอบแล้วแล้วเป่าอาจารย์ไตเป่าให้กี่รอบแล้วนะคะ
สองรอบค่ะมาสองรอบ
สองรอบหายขาดแล้วตอนนี้
หายค่ะเป็นเยอะมากเลยค่ะตรงเนี้ยเป็นแล้วก็ลามมาที่คอ
อืม
แต่ที่หน้าจะไม่เป็นข้างหลังเนี่ยจะเป็นตามเนี่ย จะไม่โผล่มาตรงหน้าจะไม่มีมีได้แค่ตรงคอแล้วก็
โหทรมานน่าดูเลยก็เป็นผลจากที่เราไปฉีดมาหลายมันนานไหม
สามเข็ม
สามเข็มแล้วหลังจากที่ฉีดมาสามเข็มแล้วกี่วันอะที่มันขึ้นเป็นผื่น
ไม่มันไม่ขึ้นเลยมันจะขึ้นทีละน้อยทีละน้อยค่ะเราก็รู้สึกว่าเขาจะเป็นสิวนะคะเพราะเขาจะเป็นหนุ่มแล้วเนาะ
ทีละน้อย เออ
มันจะไม่ขึ้นมาพรึบเดียวแต่ว่าขึ้นมาพรึบเดียวนี่คือประมาณ เดือนที่แล้ว
อืม
ค่ะขึ้นมาเยอะเลยจนตกใจจนลูกพาไปหาหมอหมอว่าก็เป็นสิวเราก็ไม่รู้นะคะเราไม่เคยเจอก็อยากให้ คนที่มีตุ่มเล็กที่ฉีดวัคซีนนะคะ
อืม
เป็นขึ้นมาก็อยากให้มารีบมาเป่าเลยค่ะ
มีผลข้างเคียงอะไรให้รีบมาล้างพิษบางคนที่เขาฉีดไม่เป็นอะไรเพราะภูมิเขาดีเนาะแต่ถ้าบางคนภูมิไม่ดีภูมิแต่ละคนไม่เหมือนกันเออถ้าเป็นอาการอย่างเงี้ยก็อยากแชร์เป็นธรรมทาน
ใช่ใช่ ค่ะ ค่ะ ก็มีอีกเรื่องหนึ่งคือเล็บจะเน่า
อืม อืม
ของลูกชายค่ะคนที่เป็น พอเขาจะเจ็บเล็บเน่าด้วยแล้วก็ทั้งนิ้วเท้าอะไรเงี้ยพอเป่าก็คือหายเจ็บเลย
หายเจ็บแล้วใช่ไหม
ใช่ ค่ะมันจะเป็นแดงๆตุ่มแดงๆก็จะเหมือนลามเข้าไปเหมือนคนแก่ที่เป็นเล็บขบอะค่ะค่ะก็พอตื่นเช้ามาวันเสาร์วันอาทิตย์จะมาใหม่เขาบอกว่าเขาหายเจ็บแล้ว
อืม
หายแล้วก็แห้งไปเลยคือถ้าไม่เจอกับตัวก็ไม่เชื่อนะคะว่าถ้าแค่เป่าเนี่ย
อืม
ก็จะหายใช่ไหมคะแต่อันนี้คือเจอกับตัวแล้วก็เชื่อเลยค่ะ
อืม เชื่อเลยใช่ไหม
เชื่อเลยค่ะ เชื่อและศรัทธาเลยค่ะ
โอ้ สาธุสาธุเป็นบุญเขาด้วย เป็นบุญคุณแม่ด้วย
ค่ะ